สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายจ้าหมดสุผู้สุคนนะจ้าทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวและก็ต่างประเทศนำนะจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้มาพ้อกับสาว NATTACHA พากินอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องจ้ามื้อนี้สาว NATTACHA พากินพามากินนี่จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า พามากินนี่จ้าพ่อแม่พี่น้อง นี่เลยจ้าตำหมักฮุง กับหนวดหมึก กระดองจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าแซ่บๆมื้อนี้อยากกินตำบักหุ่งหลายหลายพ่อแม่พี่น้องอยากกินแหมอู้ย หอมหุยหวยอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาจ้ะมากินกับสาว NATTACHA พากินซิมก่อนพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้องจ๋า ผักเครื่องเคียงเฮา หมักมะระขี้นก ถั่วพู ผักกาดขาวลูกแตง ชะอมจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋ามาจ้ะมา กินกับสาว NATTACHA พากินเด้อพ่อแม่พี่น้องเอาลุยกันเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้า มาเว้าได้อย่าห่างเนาะเดี๋ยวเพิ่นจะว่าให้ มาจ้ะมา ปักมือ มื้อนี้หายไปโดนจ้ะพ่อแม่พี่น้องหลายมื้อเลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าเฮ็ดงานจ้ะพ่อแม่พี่น้องบ่มีเวลาได้อัดคลิปเลยจ้ะ แซ่บ โอ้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 ย อืม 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 ค่อยๆกินเนี่ยมันกระเด็นเข้าตา อืม อืม หนวดหมึก ยังไง อืม ครับ พี่น้อง ใส่ปลาแดกโตมจ้ะ แซ่บเด้อตำบักหุ่งเนี่ย มันโดนกินเทื่อแซ่บ ข้าวใช่ไหม อื้อหือ แซ่บมาก หนวดหมึกกระดองกรอบขนาดจ้ะพี่น้อง แซ่บ ปลาร้า อร่อยมาก น้ำปักมือ แซ่บมาก กระดิ่งเขาตายแล้วล่ะ เผ็ด แซ่บเด้อเพื่อนพี่น้องเอ้ย หมดแล้วพี่น้อง หมดแล้วจ้ะ จ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าวันนี้สาวNATTACHA_Rพากินลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วนะจ้า ฝากพ่อแม่พี่น้องฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้สาวNATTACHA_Rพากินนำเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าและก็อีกแฟนเพจหนึ่งก็คือแฟนเพจ Facebook ของสาวNATTACHA_Rสวีตี้เข้าไปกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าฝากนำเด้อจ้าแล้วก็ มาที่นี่สาวNATTACHA_Rพากินลาไปแล้วก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายๆจ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้าแล้วจ้าบ๊ายบาย